สวัสดีวันนี้เรามาฟังคำอธิบายคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ หนึ่งห้าแปดทับสองห้าห้าหนึ่ง ซึ่งเป็นกรณีไม่ต้องปฏิบัติตาม พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง กล่าวคือเมื่อคดีนี้มาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง ได้กำหนดขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองไว้โดยเฉพาะแล้ว จึงไม่ต้องนำบทบัญญัติตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองมาใช้บังคับกับขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์เพราะได้รับการยกเว้นตามความมาตราสามวรรคสองแห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ผู้ฟ้องคดีทั้งสามจึงต้องดำเนินการตามมาตรา สามสิบหก แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองก่อนที่จะนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองหาใช่ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าหากมีกฎหมายเฉพาะกำหนดขั้นตอนและระยะเวลาอุทธรณ์ไว้แม้มันจะมีมาตรฐานต่ำกว่าพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติก็ให้ปฏิบัติตามนั้นนะคะ